ทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมว่า เด็ก ปวช ปวส การท่องเที่ยวของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเขาเรียนยังไง หรือถ้าจบไปไม่สนใจที่จะไปเป็นไกด์เราสามารถไปทำงานอะไรต่อได้บ้าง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 
สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้พี่ๆน้องได้เข้าใจแผนกวิชาการท่องเที่ยวมากขึ้น เพื่อจะได้นำไปตัดสินใจในการเข้ามาเป็นเด็กการท่องเที่ยวค่ะ ประวัติย่อของสาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยวของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเกิดขึ้นจากการตระหนักถึงความสำคัญของการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ทางวิทยาลัยจึงได้ก่อตั้งแผนกวิชาการท่องเที่ยวขึ้น เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพและมีความสามารถในการรองรับความต้องการของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง แผนกการท่องเที่ยวของเรานั้น ถือว่าเป็นประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและมีหลักสูตรสองหลักสูตร หนึ่ง ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช สอง ระดับชั้นประกาศนียบัตรชั้นสูง หรือ ปวส และในสองหลักสูตรนี้จะใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบทวีภาคี
ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาต่อไป ขออวดแผนกเราหน่อยนะคะ นี่คือรางวัล Tour Guiding Skill Contest หรือทักษะการนำสุดยอดมัคคุเทศก์ระดับ ปวส เป็นการแข่งขันภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครประจำปี สองห้าหกเจ็ด และแผนกเราได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญของแผนกวิชาการท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้ลองเป็นมัคคุเทศก์น้อยคอยบรรยายให้แก่รุ่นน้องหรืออาจารย์ที่เข้าร่วมในกิจกรรม โดยกิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาระดับชั้น ปวช ได้คงมือปฏิบัติจริงเพื่อเรียนรู้วิธีเป็นมัคคุเทศก์ที่ดี ส่วนระดับ ปวส ก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยเหมือนกันนั้น คือกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ โดยการออกซิปเก็บเส้นทางสี่ภาคของประเทศไปยอโดยกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกๆเทอมของการเรียน เรื่องฝึกงาน สาขาวิชาการท่องเที่ยวของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบมุ่งเน้นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวผ่านการฝึกงานในสถานประกอบการจริง นักศึกษาจะได้รับโอกาสฝึกปฏิบัติงานในตำแหน่งต่างๆ เช่น พนักงานจัดเลี้ยง ในโรงแรมชั้นนำ นอกจากนี้นักศึกษาปีที่สองวิชาการท่องเที่ยว จะสามารถเลือกที่ฝึกงานของตัวเองได้จะเป็นพนักงานทำความสะอาดในโรงแรมก็ได้หรือจะเป็นไกด์หรือมัคคุเทศก์ในบริษัทชั้นนำมาก การฝึกงานเหล่านี้ช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้และปฏิบัติงานจริงในสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำงานในอนาคต เรียนสาขาการท่องเที่ยววิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้อะไรบ้าง เรียนจบไวได้งานเร็ว ใช้เวลา สอง ปี พร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทันที สอบบัตรมัคคุเทศก์ได้ใบอนุญาตมัคคุเทศก์ทันทีเมื่อเรียนจบ ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกจัดโปรแกรมทริปลงพื้นที่จริง และเรียนรู้การให้บริการที่มืออาชีพ สายงานหลากหลาย ทำงานมัคคุเทศก์ โรงแรม สายการบิน หรือเปิดธุรกิจเอง ได้ทักษะภาษาฝึกภาษาอังกฤษจีน หรือภาษาอื่น ๆ สำหรับการนำเที่ยว เรียนภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารในงาน ตอบโจทย์คนชอบเดินทางได้เรียนสนุก พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ จบการท่องเที่ยว เปิดโลกกว้าง สร้างอาชีพในฝัน
คลิปยังไม่จบนะคะ อย่าเพิ่งปิดไปไหน เรายังมีคลิปที่พวกพี่ปวส ไปทริปจังหวัดลำปางและเชียงใหม่มาให้ดูด้วยนะคะ เห็นไหมว่าแผนกการท่องเที่ยวมีกิจกรรมที่น่าสนุกมากมาย ถ้าสนใจแล้วก็เข้ามาเป็นเด็กการท่องเที่ยวได้เลยนะคะ รอเจอพี่ๆน้องๆทุกคนอยู่นะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ และถ้ายังอยากเห็นข้อมูลข่าวสารมากกว่านี้ไปดูในเพจการท่องเที่ยวได้เลยนะ บ๊ายบาย